สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กันนะครับ เดิมนะครับเราเคยทำคลิปที่เดินทางไปราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพู และรถตู้แล้วนะครับ แต่วันนี้นะเราจะมาถนนเส้นหลักกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่กันที่ถนนแจ้งวัฒนะ สังเกตง่ายๆนะครับ ตรงข้ามเราเนี่ยครับจะเป็นกระทรวงยุติธรรม จากนั้นนะครับให้ขับรถหรือว่าเดินก็ได้นะครับ มายังตรงบริเวณนี้นะครับ จะมีป้ายนะครับ เขียนไว้ว่า ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็ได้อยู่ใกล้กับกรมการกงสุลและศาลปกครองครับ เราจะเข้ากันไปที่ซอยนี้นะครับ ในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับ จะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ และสถานีโทรคมนาคมแห่งชาติครับ แต่เส้นนี้นะครับจะใกล้กับศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติมากกว่านะ การเดินทางเข้าไปนะครับ ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยสามารถเดินทางได้หลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างข้างหน้าเรานะครับ จะเป็นรถสองแถวครับ ที่จะนั่งฟรีนะ แล้วก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์นะครับ นั่งเข้าไปได้ครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาท หรือว่าจะเป็นที่ผมนั่งอยู่นะครับ จะเป็นรถแทมครับ อันนี้ก็จะนั่งฟรีเหมือนกันนะครับ สามารถนั่งเข้าไปได้ แล้วก็บอกเขาไปว่าลงที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับตรงนี้นะครับก็ถึงแล้วนะครับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ สังเกตได้ว่าจะมีป้ายนะครับ เขียนว่าบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ และก็ได้อยู่ตรงข้ามนะครับ กับกองบัญชาการกองทัพไทย และให้เราครับเดินตรงนะครับ เข้าไปที่ป้ายที่เขียนว่าบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะถึงราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ เส้นทางรถแทมเมื่อกี้นะครับ นั่งฟรี และก็ยังสามารถนั่งไปที่โรงแรมเซ็นทาราได้อีกด้วยที่ตั้งของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ จะอยู่ที่ถนนกำแพงเพชร หก แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร เข้ามาอย่างแรกนะครับ จากถนนหลักเนี่ยก็จะเห็นเป็นคณะพยาบาลก่อนเลย แล้วก็ป้ายนะครับที่เขียนว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงนะครับ จะเห็นราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตรงนี้นะครับ เป็นป้ายที่อยู่ตรงกลาง และมีหลวงพ่อโสธรครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีรถเมล์เนี่ยที่วิ่งเข้าไปในซอยแจ้งวัฒนะเจ็ดอีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย หกสิบหก สองสามหก หนึ่งสามหนึ่ง เดินต่อมานะครับ จะเห็นป้ายที่เขียนว่า คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพ กับคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข บรรยากาศที่มอและวิธีการเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนการเดินทางกลับนะครับ ก็จะมีรถตู้เนี่ยจอดรอเราอยู่นะครับ ตรงข้างหน้ามอเลยนะครับ อันนี้ก็คือนั่งฟรีเหมือนกันนะครับ ตรงเส้นนี้ครับ จะไปลงที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์หนึ่งร้อยเตียงครับ และรถตู้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ ซี อาร์ เอ Hall ครับ เส้นทางนั้นนะครับ จะไปถนนแจ้งวัฒนะห้าครับ หรือว่าซอยแจ้งห้า แล้วก็จะมีไปหอในด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากดูวิธีการเดินทางมาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็มีคลิปนะครับที่เดินทางด้วยรถตู้นะครับ คลิปนี้ครับคนก็มาลองกันตรงนี้ได้เลยครับ โดยรถตู้เนี่ยก็จะใช้เวลาออกเนี่ยคลิปที่เดินทางมาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเดินทางไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีโทรคมนาคมนะครับผมตรงนี้
One eternity later.
นอกจากจะติดกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วนะครับ ยังติดกับรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งเป็นสถานีหลักสี่อีกด้วยครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมารีแคปวิธีการเดินทางกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่กันที่ถนนนะครับ กำแพงเพชรหก เราจะเห็นสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด หนึ่งร้อย เตียง ศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติ และสถาบันบัณฑิตนักศึกษาจุฬาภรณ์ครับ ก็ให้ขับรถตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จะเห็นเป็นสกายวอล์กอยู่ ซึ่งสกายวอล์กนี้นะครับ ก็จะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีหลักสี่ครับ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีคลิปให้เหมือนกันนะครับ เป็นคลิปนี้เลยนะ จากนั้นนะครับ ก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยครับตรงนี้นะครับ จะเป็นสถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ จนสังเกตได้ว่าด้านขวาของเรานะครับ เป็นกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ป้ายข้างหน้านะครับ เขียนว่าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะถึงซอยแจ้งวัฒนะเจ็ดแล้วนะครับผม และยังมีอีกสามสถานที่นะครับ ที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงกัน นั่นก็คืออย่างแรกครับ หนึ่ง ศูนย์การแพทย์จุฬาภรณ์เฉลิมพระเกียรติครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโรงพยาบาลขนาด สิบเจ็ด ไร่ครับแล้วก็ต่อมาครับ จะเป็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด สี่ร้อย เตียงครับ หรือว่าศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ ซึ่งก็ได้อยู่ใกล้ๆกับคณะแพทย์นะครับ หรือว่าวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์และอีกสองที่นะครับ ที่จะพลาดไม่ได้เลยเนี่ย ก็คืออาคารหอพักนักศึกษาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และตรงนี้นะครับ เป็นศูนย์การเรียนรู้และวิจัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ ปี ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะ หรือว่าถ้าอยากให้ทำอะไรนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย